นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีเป็นประธานประชุมประจำเดือนของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสมเทศบาลเมืองลพบุรีเพื่อติดตามการดำเนินงานในช่วงของเดือนที่ผ่านมา รวมทั้งมีการแจ้งข่าวสารด้านการสาธารณสุขให้แก่อสมได้รับทราบครับ เมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ศาลาประชาคมเทศบาลเมืองลพบุรี อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้เป็นประธานการประชุมประจำเดือน อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน หรืออสมเทศบาลเมืองลพบุรี โดยได้มีเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลพบุรี เจ้าหน้าที่อสมเทศบาลเมืองลพบุรี ทุกชุมชนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบ คนเข้าร่วมประชุมโดยพร้อมเพรียงกัน โดยการประชุมประจำเดือนอสมเทศบาลเมืองลพบุรีเพื่อติดตามการดำเนินงานในช่วงของเดือนที่ผ่านมา การแจ้งข่าวสารด้านการสาธารณสุขให้แก่อสมได้รับทราบ พร้อมกับการสรุปผลการดำเนินโครงการและกิจกรรมในช่วงเดือนที่ผ่านมา โดยนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีกล่าวว่า อสมมีบทบาทในการเป็นผู้นำด้านการดำเนินงานพัฒนาสุขภาพอนามัยและคุณภาพชีวิตของประชาชนในชุมชน และมีหน้าที่แก้ข่าวร้ายกระจายข่าวดี ประสานงานสาธารณสุขกับหน่วยงานต่างๆ รวมถึงเป็นแกนนำในการชักชวนเพื่อนบ้าน เข้าร่วมกิจกรรม พัฒนางานสาธารณสุขของชุมชน และเป็นผู้ให้คำแนะนำถ่ายทอดความรู้แก่เพื่อนบ้าน และแกนนำสุขภาพประจำครอบครัวในเรื่องต่างๆทั้งนี้ อสม ถือเป็นหัวใจสำคัญของการขับเคลื่อนนโยบายสาธารณสุขด้านการทำงานจิตอาสา เป็นงานที่ต้องใช้พลังใจ ต้องชื่นชมความดี และให้กำลังใจ อสม ทุกคนที่ทุ่มเทแรงกาย แรงใจปฏิบัติหน้าที่อย่างแข็งขัน โดยนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีกล่าวต่อว่า ผมตระหนักดีถึงความเสียสละของท่านทั้งหลายที่ได้อุทิศตน ร่วมมือร่วมใจกันปฏิบัติงานอันก่อให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมส่วนรวมโดยสม่ำเสมอ ซึ่งเป็นสิ่งที่ควรค่าแก่การยกย่องสรรเสริญอย่างยิ่ง อย่างไรก็ตามยังคงต้องอาศัยท่านทั้งหลายเพื่อเป็นกำลังสำคัญต่อไป ในการที่จะทำให้ประชาชนในหมู่บ้านของท่านเกิดความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง และปฏิบัติเพื่อเสริมสร้างสุขภาพอนามัยที่ดีแก่ตนเอง ครอบครัว รวมถึงชุมชนส่วนรวม เพื่อเป้าหมายการมีคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืนตลอดไป ก่อนปิดการประชุมในครั้งนี้ครับ ท่านผู้ชมครับและนี่ก็คือข่าวสารจากรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้านำมาฝากทุกท่านกันในวันนี้ก่อนจากกันในวันนี้ขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรีที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาครับสำหรับวันนี้ผมกิติเหล็กชัยและทีมข่าวทุกท่านสวัสดีครับ